หลังจากเมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องของ ปริซึมไปแล้ว ถูกไหม ปริซึมเนี่ยเมื่อวานที่เราคุยกันเราจะมีสิ่งที่เราสนใจอยู่ประมาณ2อย่างก็คือเรื่องของปริมาตรกับพื้นที่ผิวปริมาตรกับพื้นที่ผิวเนาะ ครูบอกว่าไอตัวปริซึมทวนเนาะทวน ปริซึมเนี่ย ฐานมันจะเป็นรูปหลายเหลี่ยม เป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมได้หมดเลย แต่ว่าข้อแม้เดียวคือปริซึมจะเป็นฐานวงกลมไม่ได้เพราะว่า ถ้าฐานวงกลมจะกลายเป็นทรงกระบอกเนาะนะครับแต่ว่าไอเดียของการ คิดเนี่ยจะคล้ายๆกับปริซึมเลยก็คือ ถ้าสูตรปริซึมคือพื้นที่ฐานจำได้ไหมปริมาตรครับ ก็คือพื้นที่ฐาน คูณสูง เมื่อวานนี้เนาะ สูตรปริมาตรคือพื้นที่ฐานคูณสูง แปลว่าสูตรของทรงกระบอกก็จะคล้ายๆกันนะครับ ทรงกระบอก การหาปริมาตรก็จะเป็น นะปริมาตรนะครับหรือตัว V นะ จะเป็นพื้นที่ฐาน คูณกับสูง แต่ว่าด้วยความง่ายเนาะความง่ายหนึ่งก็คือจะเห็นว่า ทรงกระบอกเนี่ยทรงกระบอก ตัวฐานมันจะเป็นรูปวงกลมถูกไหม ทรงกระบอกเนาะฐานจะเป็นรูปวงกลม เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าพื้นที่ฐานก็หมายถึงพื้นที่ของวงกลมตัวนี้ เลยบอกว่าจริงๆแล้วสูตรในการหาปริมาตรทรงกระบอกอาจจะเป็น พื้นที่วงกลมคือ pi r กำลังสอง ถูกไหมครับ พื้นที่วงกลมนะพื้นที่วงกลม เท่ากับ pi r กำลังสอง จบไปนะพื้นที่วงกลมนะครับเท่ากับ pi r กำลังสอง ความสูงตัวนี้นะเป็นความสูงของทรงกระบอกนะครับขอใช้เป็น h แล้วกัน หลายคนก็จะท่องว่าปริมาตรทรงกระบอกจะเป็น pi r กำลังสอง h นะแต่ว่าจริงๆแล้วในตระกูลของทรงกระบอกแล้วก็ปริซึมเนี่ย สูตรในการหาปริมาตรสามารถใช้สูตรเดียวกันได้เลยก็คือเรื่องของพื้นที่ฐานคูณสูงนะครับพื้นที่ฐานคูณสูง ถ้าทรงกระบอกพื้นที่ฐานก็คือวงกลมนั่นเอง ใช่ไหม สิ่งสำคัญต่อมาครับ ที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของพื้นที่ผิว เมื่อวานเนี้ยบอกว่าถ้าพื้นที่ผิวเวลาอ่านโจทย์ปริซึมเนาะพื้นที่ผิวต้องดูว่าโจทย์สนใจแค่พื้นที่ผิวเฉยๆแปลว่าทั้งหมดเนาะฐานนับผิวข้างด้วย2ฐานนับผิวข้างแต่ถ้าเกิดโจทย์บอกว่าเอาแค่ผิวข้างก็ไม่นับฐานนะครับอ่านให้เคลียร์นะ เมื่อวานนี้ครับ surface area คืออะไรนะครับ surface area หรือพื้นที่ผิวสูตรก็คือ2คูณพื้นที่ฐานใช่ไหมฐานมี2ฝั่ง บวกกับผิวข้าง ฐานมี2ฝั่งเนาะบวกกับผิวข้าง เรายังคงใช้สูตรเดิมของทรงกระบอกได้เลยไอ้สูตรเดิมของปริซึมได้เลยนะครับไม่ใช่ทรงกระบอกก็คือ2คูณ ฐานบวกกับผิวข้าง ทีนี้ ฐานของ ตัวที่เป็น ทรงกระบอกนะครับฐานมันจะเป็นวงกลม ฐานเป็นวงกลม แปลว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดเนาะจะเป็น2คูณกับฐานวงกลม พาย r กำลังสอง บวกกับด้านข้าง ทรงกระบอกคือบริเวณนี้ ถูกไหม จริงๆตัวด้านข้างตอนที่คุณสอนในห้องกูบอกว่าไอ้ทรงกระบอกมันเป็นรูปคลี่ถ้าเราทำการคลี่ออกมาจะเป็นรูปของ ผืนผ้าใช่ปะตัวผิวข้างคือผืนผ้าเนาะผืนผ้า โดยที่มีความยาวเป็นเส้นรอบวงของวงกลมมีความกว้างเป็นความสูง ใช้แบบเดิมก็ได้หรือถ้าเราไม่คุ้นเราจะใช้สูตรเดียวกับปริซึมก็ได้ที่บอกว่าผิวข้างคือเส้นรอบฐานคูณสูง นะครับจำได้ไหมเมื่อวานบอกว่าคำว่าผิวข้างหมายถึงเส้นรอบฐานคูณสูงนะ ผิวข้างคือเส้น รอบ ฐาน ผิวข้างนะครับคือเส้นรอบฐาน คูณสูง คำว่าเส้นรอบฐานเนี่ยก็หมายถึงเส้นนี้ นี่เส้นนี้ เส้นรอบฐานคือเส้นรอบรูปของวงกลมนะครับ เส้นรอบรูปของวงกลม เส้นรอบ รูปวงกลมนะ สูตรนะครับตอนป.6 ก็คือ2 พาย r วงกลมเนี่ยมีอยู่2สูตรหลักๆอันแรกคือพื้นที่วงกลมพาย r กำลังสอง อันที่2คือเส้นรอบวงนะครับเส้นรอบวงของวงกลมคือ2 พาย r 2 พาย r ค่าพายเนาะมีได้2ตัวนะครับค่าพายเป็นค่าประมาณนะอาจจะเป็น 3.14 ก็ได้หรือ 22/7 ก็ได้ขึ้นอยู่ว่าโจทย์จะให้อะไร ซึ่งส่วนมากโจทย์ก็จะระบุท้ายข้อว่าอ๋อข้อนี้พายเป็น 22/7 นะข้อนี้พายเป็น 3.14 นะครับแล้วก็เวลาตอบคำถามส่วนมากก็เรามักจะตอบคำถามอยู่ประมาณ2ตำแหน่งนะ ให้ตอบติดทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ โอเคไหมมีคำถามไหมเอ่ย โดยหลักแล้วครับเราใช้ความรู้เดียวนะความรู้เดียวหรือใช้สูตรเดียวกันกับ ปริซึมได้เลยนะครับสามารถใช้สูตรเดียวกันของปริซึมได้เลย ทวนนะครับสูตรในการหาปริมาตรก็คือ นี่ พื้นที่ฐานคูณสูงพื้นที่ฐานคูณสูงสูตรในการหาพื้นที่ผิวทั้งหมดครับ2คูณพื้นที่ฐาน บวกผิวข้าง2คูณพื้นที่ฐานบวกผิวข้าง โอเคไหม ดูทีละข้อ มาข้อแรก จุดที่ต้องเน้นย้ำครับหรือจุดที่อันตรายสำหรับเรื่องของ ทรงกระบอกนะครับก็คืออะไรครับ อย่างที่หนึ่งต้องดูว่าตัวเลขที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันเป็นเลขของ รัศมีหรือเส้นผ่าศูนย์กลาง อย่างข้อหนึ่งเนี่ย บริเวณฐานคือด้านบนใช่ไหมครับ และ14ตรงนี้14ตรงนี้หมายถึงเส้นผ่านศูนย์กลางถูกไหมเส้นผ่านศูนย์กลาง มันไม่ใช่รัศมีเราต้องหารัศมีก่อนครับถ้าเกิดว่าทางเส้นยาว14ตัวรัศมีจะยาวแค่7เนาะครึ่งหนึ่งนะครับ ยาว7มา เริ่มต้นหาปริมาตร ปริมาตรคือพื้นที่ฐาน คูณสูง พื้นที่ฐานคูณสูง ฐานเป็นรูปวงกลม ฐานเป็นรูปวงกลมดังนั้นพื้นที่ฐานหมายถึงพื้นที่วงกลมครับพาย r กำลังสอง คูณสูง r ข้อนี้คือ7นะครับ r คือ7แล้วก็ค่าพายโจทย์ให้บอกว่าให้ใช้เป็น22ส่วน7จะได้เป็น22ส่วน7คูณกับ7กำลังสองคูณสูงสูงของทรงกระบอกคือ25นี่ แบบนี้ครับ อันนี้คือใช้หาปริมาตร สำหรับใครเข้ามาใหม่นะครับเอกสารอยู่ในช่องแชทนะครับสามารถเข้าไปดูได้ คิดเลขครับผม ตัว7กำลังสองเนี่ยสามารถตัด7ได้นะครับเป็น49ตัด7จะเหลือแค่7ตัวเดียว22คูณ7คูณ25ครับคำตอบอยู่ที่3850 3850เป็นปริมาตรของทรงกระบอกรูปนี้ เหมือนเดิมครับหน่วยในการหาพื้นที่หน่วยในการหาพื้นที่คือตารางถูกไหมหน่วยในการหาปริมาตรคือลูกบาศก์ ลูกบาศก์หน่วย ลูกบาศก์หน่วย ย้ำนะว่าปริมาตรของทรงกระบอกสามารถหาได้จากสูตรเดิมเช่นเดียวกับสูตรของปริซึมครับก็คือพื้นที่ฐานคูณสูงพื้นที่ฐานคูณสูงแต่ว่าทรงกระบอกพื้นที่ฐานเป็นวงกลมดังนั้นคำว่าพื้นที่ฐานอาจจะหมายถึงพื้นที่วงกลม แล้วค่อยไปคูณสูงก็ได้ หาผิวข้างบ้างครับผิวข้าง จากเมื่อกี้นะอธิบายไปแล้วว่า ผิวข้างคือ2พื้นที่ผิวนะครับก็คือ2คูณฐานบวกผิวข้าง พื้นที่ผิวหมายถึง2คูณฐานหมายความว่าฐานมี2ฝั่งถูกไหม2คูณฐานบวกผิวข้าง ฐานเป็นรูปวงกลมก็เลยเป็น2คูณพาย r กำลัง2นะครับ2คูณพาย r กำลัง2ไอ้ผิวข้างมันคือเส้นรอบฐานคูณสูง คำว่าเส้นรอบฐานหมายถึงเส้นรอบวงกลม ก็เป็น2พาย r คูณสูงครับก็คือคูณกับ ค่าความสูงของทรงกระบอก เท่ากับ2คูณพายคือ22ส่วน7เนาะ r ข้อนี้เป็น7นะครับกำลัง2บวกกับ2คูณ22ส่วน7คูณ r คือ7ความสูงทรงกระบอกคือ25ครับ ทำการคิดเลขเนาะ7ตัด4 9เหลือ7นะครับ22คูณ2เป็น44คูณ7ได้308 308บวกกับก้อนหลัง7ตัด7หมดนะครับ22คูณ2คูณ25ได้1,100ดังนั้นในการจะหาพื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับก็คือ308บวกกับ 1,100 เท่ากับ1408หน่วยครับหน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็น ตารางนะครับตารางหน่วย ถ้าโจทย์ให้เซนติเมตรมาก็เป็นตารางเซนติเมตรถ้าโจทย์ให้เมตรมาก็เป็นตารางเมตรนะครับ อันนี้คือข้อที่1เนาะเป็นการรีวิวเนื้อหานะ หาปริมาตรใช้สูตรเดิมคือพื้นที่ฐานคูณสูงหาพื้นที่ผิวใช้สูตรเดิมคือ2คูณพื้นที่ฐานบวกผิวข้าง ผิวข้างสูตรเดิมคือเส้นรอบฐานคูณสูง